เปิดโพสต์ฉลองวันเกิดนักร้องสาวคนดังจัดว่าซิง 34 ปีไม่มีแฟน นักร้องสาวคนดังหัวใจยังซิง แก้มวิชญานี อายุ 34 ปี ยังไม่เคยมีแฟน ไม่เคยโหยหาขอตั้งหน้าตั้งตาหาเงิน ถ้าถึงเวลามีก็มีเอง อยากได้ที่ชัดเจนและสม่ำเสมอ เป็นอีกหนึ่งสาวที่แทบจะไม่มีข่าวกับหนุ่มๆเลยก็ว่าได้สำหรับนักร้องสาวเสียงทรงพลังแก้มเดอะสตาร์ทั้งๆที่นับวันแก้มยิ่งโตยิ่งสวย แต่มีเรื่องหนุ่มๆดันสวนทางความงาม แก้มวิชญานีแจ้งเกิดจากเวทีการประกวดเดอะสตาร์โลดแล่นบนเส้นทางบันเทิงเป็นนักร้องนักแสดงและนักพากย์เสียง มีแฟนคลับรักและ support มากมาย แล้ววันนี้วันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมาเป็นวันคล้ายวันเกิดของสาวแก้ม ปีนี้เข้าสู่วัยที่ 34 ปีแล้ว แต่นับวันยิ่งสวยออร่าเปล่งปลั่ง แถมความสามารถครบเครื่องไร้ที่ติ ปีนี้เจ้าตัวก็ได้รวมตัวกับครอบครัวและเพื่อนสนิทมาฉลองกันแบบอบอุ่นเรียบง่าย พร้อมข้อความอวยพรตัวเองว่า Happy birthday to me. I thank myself for being strong during my tough time. I have grown spiritually, mentally, physically. I am proud of my journey. ขอบคุณทุกคำอวยพร โตขึ้นอีกปีว้าวุ่นเลยทีนี้